คลิปนี้สาวแอมจะพาเพื่อนๆมาถักนะคะ ดอกใต้วงแขนนะคะ เป็นการเชื่อมใต้วงแขนนะคะ เพื่อนๆจ๋า เราจะเชื่อมแค่ตรงนี้จุดเดียวนะคะ เส้นนี้จุดเดียวนะคะ วางลงให้เพื่อนดูดูชัดๆเนาะ สาวแอมจะไปช้าๆนะคะ เพื่อนเพื่อนที่มือใหม่เพิ่งหัดถักอย่างนี้จะได้ทำได้นะคะ เพื่อนๆจ๋า ตรงนี้เราจะต่อแค่จุดเดียวนะคะ จุดเดียวนี้ อันนี้เพื่อนๆก็ถักดอกสำเร็จมานะคะ ดอกสำเร็จมานะคะ ถัก ถักทั้งหมดห้ากลีบ พอกลีบที่หกกลีบสุดท้ายนี้ เราดึงโซ่ขึ้นเอออะไรนะ ถักขึ้นมาให้ให้ตรงกึ่งกลางดอกนะคะ เพื่อเราที่จะเชื่อมต่อใต้วงแขนนะ ใต้วงแขนมันจะออกมาลักษณะนี้นะคะ เพื่อนๆ นี้นะ อันนี้ใต้วงแขนจะออกมาลักษณะนี้นะคะ เห็นไหมคะ พอจากนั้นเราก็เอาดอกนี้ มาใส่ตรงนี้ นะ อันนี้ อ่ะ เรามาดูวิธีถักค่ะ วิธีเชื่อมเนาะ อ่ะ เอากล้องลงใกล้ๆอีกนิดนึง <laughs> เลื่อนลงนิดนึง เลื่อนเลื่อนลงนิดนึงนะคะ นี้นะคะ ต่อตรงนี้นะ อ่ะ เราหันมาทางนี้ <laughs> หันมาทางนี้นะคะ เราเชื่อมด้านที่ไม่สวยนี่นะ ไอ้ลายไม่ชัด ตรงลายไม่ชัด อ่ะ อันนี้คือ คือใต้วงแขนนะ ดอกนี้เราถักขึ้นมาใช่ไหมคะ กลีบสุดท้ายแล้วนะ อันนี้คือกลีบสุดท้ายนะคะ เราพันหัวเข็มสองครั้งนะคะ เพื่อนๆจ๋า เห็นไหม พันหัวเข็มสองครั้ง หยิบตรงนี้ขึ้นมา หยิบเส้นนี้ขึ้นมานะคะ แทง แทงเข้าไปกึ่งกลางนะคะ เพื่อนๆจ๋า แทงเข้าไปให้กึ่งกลางนะคะ ปลดทีละสองห่วงค่ะ หนึ่ง สอง สาม นี่นะ จากนั้นกลับมาแผ่นหน้าค่ะ ดึง แทงลงไปจุดเดิมนะคะ นี่ไป เราก็ถักไปเลยนะคะ ถักไปเลยให้เหลือข้างล่างนี้สาม สามช่องเนาะ เลื่อนไป เรานับจากข้างล่างมาหนึ่งสองสามใช่ไหมคะสามช่อง หนึ่งสองสามโอ้สาวแอมต้องถอย <laughs> อันนี้คือช่องที่สี่นับจากล่างมานี่คือช่องที่สี่นะแทงลงไปนะคะค้างไว้ก่อนนะคะ แล้วเราก็มาเชื่อมต่อฝั่งนี้นะคะ เชื่อมต่อดอกนี้แทงเข้าไปนะคะ ดึงลอดผ่านนะคะลอกไหมนะคะ เลื่อนห่วงไปอีกนะคะ ลอกไหม แล้วก็ตัดไหมนะคะ อันนี้นะคะตรงใต้จักระแล้เราจะเชื่อมแค่นี้นะคะเพื่อนๆจ๋าอันนี้คือใต้จักระแล้นะอ่ะเรามาดูกันทีนี้ อ่ะหมุนกลับ หมุนกลับหมุนกลับ <laughs> หมุนกลับหมุนกลับ เห็นไหมคะ นี่มันก็จะออกมาแบบนี้นะคะ เราเชื่อมแค่จุดเดียวนะคะแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้เราก็ถักอีกดอกนึงเนี่ยมามาตรงนี้มันก็จะเป็นเห็นไหมคะ มันก็จะเป็นแบบนี้แล้วนะ เราก็ต่อต่อเข้าด้วยกันอย่างนี้ ไม่ยากนะคะเพื่อนๆจ๋าคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะ